Ascending aorta ascending aorta นี่จะมีแขนง2แขนงด้วยกันคือ right กับ left coronary artery นะคะขึ้นมาเป็น arch of aorta arch aorta จะมี 3 แขนงข้างขวาแตกอันเดียว ชื่อว่า brachiocephalic trunk หรือ right brachiocephalic artery อันเดียวกันนะคะ ข้างซ้ายแตก 2 เส้นเลยนะคะ เส้นแรกไปที่ข้างคอข้างลูกกระเดือกตรงนี้ชื่อว่า common carotid artery นะคะแยกออกมานะคะอยู่ใต้ clavicle เรียก subclavian artery นะคะข้างขวาขึ้นมาได้หน่อยนึงนะคะก็จะแตก 2 เส้นเหมือนกันเป็นแล้วคะ right common carotid กับ right subclavian นะคะ ทีนี้เรามาไล่ศีรษะและคอก่อนนะคะส่วนศีรษะและคอนะคะ common carotid artery ประมาณระดับลูกกระเดือก แต่อีก 2 เส้นนะคะเป็น external กับ internal carotid artery นะคะอันไหนเจอ common จะต้องแตกเป็น external กับ internal เสมอนะคะ external carotid artery จะให้แขนงไปเลี้ยงใบหน้านะคะกึ่งกลางคางตรงนี้คือ facial artery นะคะหน้าติ่งหูคือ superficial temporal artery ถ้าอยู่ข้างหลัง posterior auricular ถ้าอยู่ข้างหลังท้ายทอยเรียกว่า occipital artery นะคะ internal carotid artery จะไม่มีแขนงใน บริเวณใบหน้า แต่จะขึ้นไปเลี้ยงสมองโดยตรงนะคะคุณจะค้างไว้ตรง internal carotid ตรงนี้ไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ส่วนของ subclavian artery จะมีแขนงอะไรบ้างนะคะ จะมีแขนงคือ thyrocervical trunk ใช่ไหมคะ อันนี้ thyrocervical trunk อีกอันนึงจำได้ไหมที่มันลอดกระดูกคอขึ้นไป นะคะ ลอดกระดูกคอขึ้นไป
คือ vertebral
นะคะ ไม่แน่ใจว่าเส้นไหนเป็นเส้นไหนเพราะว่าโมเดลไม่ได้เขียนไว้นะคะ มันต้องมีเส้นหนึ่งอ่ะอันนี้ไม่อันนี้กันไม่อันนี้กันเนี้ยนะคะ มันจะลอดกระดูกคอขึ้นไปตั้งแต่46ขึ้นไปน่าจะอันนี้เนาะ46ขึ้นไปเนี่ย
ที่สี่
อันนี้ก็คืออะไรคะ
vertebral
vertebral artery นะคะ ไม่แน่ใจเพราะอันนี้มันดันไปอยู่ตรงนี้ ไม่เป็นไร อันนี้อาจจะเป็นอันนี้หรืออันนี้ ไม่รู้อันไหนกันแน่นะคะ อ่ะ vertebral artery ลอดกระดูกคอขึ้นไปไปเลี้ยงสมองนะคะ เอาสมองมาทีนะคะเพราะฉะนั้นตอที่เลี้ยงสมองจะมี 2 ตอด้วยกันคือ internal carotid artery กับ vertebral artery ซึ่งมาจาก subclavian artery ศีรษะและคอยกมาให้หน่อยสมองด้วยค่ะ นะคะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งศีรษะและคอแป๊บหนึ่ง อาจารย์เขาสอนนั่นใช่ไหม maxillary กับ lingual ป่ะ
สอน
นะคุณทวนให้นะคะ เอาข้างในมาด้วยสิ มีแค่นี้มันไม่ได้ เอาให้หมดข้างในนี้ด้วย อ่ะ เหมือนกันนะคะ ดูรูปนี้อันเดียวกันนะถ้าคุณดู ตรงนี้คือ common carotid artery คือเส้นนี้ นะคะ เส้นนี้นะคะ อันนี้ก็คือแตกขึ้นมานี่ facial มองเห็นแล้ว อันนี้เป็น internal carotid เอ้ย external carotid นี่ internal carotid อันนี้ facial นะ superficial temporal posterior auricular occipital นะคะครบนะคะ อันนี้ internal carotid โดนบัง นะคะนี่ internal carotid นะคะ อ่ะดูศีรษะ กูจะไล่สมองเส้นเลือดเลี้ยงสมองนะคะ ขึ้นมานะคะบอกแล้วมันมี2ตอตอแรกอันนี้ internal carotid artery อยู่ตรงนี้พอแตกมาตัดออกมาแล้วมันจะเหลือตอเพราะเอาสมองขึ้นตออันนี้คือ internal carotid ถ้ามันแตกเข้าไปด้านนี้ ด้าน medial นี่ตรงนี้ตรง longitudinal fissure ตรงนี้อันนี้เขาเรียก anterior cerebral artery นะคะ internal ให้สองแขนงนะคะ anterior cerebral artery ถ้ามัน แยกออกมาตรง lateral fissure นะคะมันเลี้ยงบริเวณนี้เราเรียกว่า middle cerebral artery นะคะเราได้2แขนงแล้วนะคะ anterior โอเคนะเดี๋ยวดูอันนี้ ต่อนะคะที่ขึ้นมาจากด้านล่างเส้นนี้คือ vertebral artery เห็นป่ะ อันนี้ vertebral artery นะคะรวมกันสองข้างมีซ้ายขวานะคะรวมเป็น basilar artery เส้นนี้คือ basilar artery นะคะขึ้นมาเป็น basilar artery แล้วเส้นบนสุดอันนี้คือ posterior cerebral artery posterior cerebral artery นะคะให้เป็น posterior cerebral เส้นบนสุด posterior ไปอยู่ไหนถ้าดูจากสมองนะคะ posterior คือเส้นนี้ค่ะ เห็นยัง ชี้ถูกอ่ะเส้นนี้นะคะอันนี้คือ posterior cerebral artery เพราะมันจะเลี้ยงด้านหลังอ่ะสรุปการเลี้ยงของมันนะคะถ้าด้าน medial ตรงนี้ anterior cerebral เลี้ยงอย่างนี้ ถ้าด้าน lateral เลี้ยงโดย middle cerebral ด้านหลังเลี้ยงโดย occipital นะคะทีนี้มันจะมีเส้นเชื่อมด้านล่างของสมองที่เป็น circle of Willis อยู่ตรงไหนนะคะพอดีอันนี้มันไม่มีตอ มันจะอยู่เป็นเส้นเชื่อมระหว่าง anterior เล็กๆตรงนี้เองนะคะมันจะเป็นตอบางอันจะมีอยู่ มีอีกรูปไหม จะทำตอเอาไว้อยู่ตรงนี้นะคะเพราะว่าเส้นเชื่อมมันเล็กนิดเดียวระหว่าง anterior ข้างซ้ายข้างขวามันคือตออยู่ตรงนี้อันนี้คือ anterior communicating artery เพื่อเชื่อมให้เป็นวงกลม circle of Willis นะคะส่วน posterior communicating artery ก็คือถ้าดูอันนี้นะคะมันวาดสีผิดคือเส้นเชื่อมอันนี้กับอันนี้ เนี่ยเส้นเชื่อมตรงนี้กับตรงนี้เห็นไหมคะ อันนี้คือ posterior communicating artery เป็นเส้นเชื่อม ทีนี้มันเขียนสีผิดนะคะจริงๆมันควรจะเป็นเส้นเชื่อมอย่างนี้ไม่รู้เส้นไหนมองไม่เห็นแล้ว นะ เส้นแดงนี่เห็นไหมคะเส้นแดงเล็กๆนี่เห็นไหมคะ อันนี้คือ posterior communicating artery อยู่ตรงนี้เอง เห็นนะมันจะเชื่อมระหว่าง internal carotid กับ posterior cerebral เส้นนี้ เห็นนะคะอันนี้เส้นนี้เส้นแดงๆ เห็นไหม เส้นเชื่อมอันนี้เล็กๆนะคะ posterior communicating artery ทำให้เป็น circle of Willis เป็นวงกลมนะอันนี้คือเส้นเลือดเลี้ยงสมองนะคะทีนี้เรามาดูเส้นเลือด บางเส้นที่เรายังไม่เห็น นะคะที่อยู่ในนี้ถ้าเอากรามออกนะคะเส้นนี้คือ maxillary artery เห็นไหมคะ Maxillary ควรให้เด็ก จริงๆไม่ใช่ของเขาหรอก
เออแล้วตกลงอาจารย์กับ
maxillary artery นะคะ อันนี้คือ lingual artery เส้นนี้คือ lingual นะคะสงสารเด็กขึ้นมาช่วยเด็ก อันนี้คือ maxillary artery เห็นนะคะไออันนี้ maxillary อันนี้เป็น lingual artery มันทำไม่ค่อยดีค่ะ ตรงนี้มันเข้า lingual ต้องเข้าข้างในนี้ แล้วก็ facial จะอยู่ตรงนี้มันคนละเส้น แต่มาดันทำเส้นเชื่อมกันมันผิดนะคะเส้นบางเส้นที่ยังไม่เห็นนะคะของ external หรือ internal อันนี้ superior thyroid เห็นไหมคะ เส้นนี้นะ superior thyroid นะคะ มีอะไรไหม ไม่มีละนะคะ ต่อเดี๋ยวมาดู thoracic เดี๋ยว ดู thoracic aorta thoracic aorta นะคะ ก็จะมีแขนงที่เราเห็นได้คืออยู่ระหว่างซี่โครง
เห็น
ก็เรียกว่า intercostal artery นะคะ intercostal อยู่ระหว่างซี่โครงนะคะ แล้วก็จะมี internal thoracic ทีนี้ internal thoracic เนี่ยโมเดลนี้น่าจะไม่เห็น เพราะมันอยู่ต้องเปิดตรงเนี้ยซี่โครงด้านหน้าออกแล้วอยู่ด้านในซี่โครงอีกทีนึง แล้วด้านหน้ามันจะมองไม่เห็น
อ๋อ
internal thoracic artery ทีนี้ จาก
เดี๋ยวนะ
thoracic aorta นะคะกระบังลมเป็นตัวแบ่งใช่ไหมคะ descending aorta แบ่งออกเป็น thoracic กับ abdominal โดยใช้กระบังลม กระบังลมนี่เป็นประมาณ T12 นะคะ T12 เนี่ยจนถึง L4 ตรงนี้เขาเรียกว่า abdominal aorta ระดับสำคัญนะคะว่าแตกระดับไหนนะคะ T12 L4 นะคะจะมีตอแตกด้านหน้า 3 ตอด้วยกันคือ superior celiac trunk แตกระดับ T12 นะคะ superior mesenteric แตก L1 แล้วก็ inferior mesenteric แตก L3 นะคะ superior mesenteric celiac trunk เนี่ยจะแตกออกเป็นมีแขนงอะไรบ้าง 3 แขนงด้วยกันนะคะก็จะมีอะไรคะ splenic hepatic
สปี ปกติ
นะคะ left gastric
แล้ว
นะ left gastric มี
อ๋
3 อันนะคะเสร็จแล้วส่วนของ
อ
superior mesenteric artery ก็จะไปเลี้ยง ส่วนของ duodenum บางส่วนนะคะลำไส้เล็กเกือบทั้งหมดยก แล้วก็มีส่วนของ ascending กับ transverse ของลำไส้ใหญ่ นะ ascending กับ transverse ของลำไส้ใหญ่จบแค่นี้ ส่วน inferior mesenteric ก็จะเลี้ยง ลำไส้ใหญ่ส่วนที่เหลือคือ descending colon นะคะ descending ตรงนี้นะคะแล้วก็ sigmoid แล้วก็ rectum ส่วนต้นนะคะทีนี้มันจะมีด้านข้างต่อด้านข้างที่เราเห็นชัดๆ คือ renal artery ใช่ไหมคะ แล้วมีอีก 2 เส้นตรงนี้นะเข้าเป็นอุ้งเชิงกราน gonadal artery ต้องดูเพศ ถ้าโมเดลเป็นเพศหญิงตอบ ovarian ถ้าเป็นโมเดลเพศชายตอบ testicular artery เห็นไหมดูรู้เรื่องแล้วนะคะ พอถึง L4 นะคะ L4 แตกเป็น common อีกแล้ว common อยู่ในอุ้งเชิงกรานคือ common iliac artery คือต่อสั้นๆตรงนี้ จาก common iliac artery พอถึง L5 แตกเป็น internal เลี้ยงอวัยวะอุ้งเชิงกราน external เลี้ยงผ่านขาหนีบเปลี่ยนชื่อมาเป็น femoral artery นะคะ femoral artery ทะลุไปด้านหลัง เปลี่ยนชื่อเป็น popliteal artery นะคะ ตรงข้อพับขาด้านหลัง popliteal artery แตก 2 เส้นไปด้านหลังเป็น tibial posterior tibial ด้านหน้าเป็น anterior tibial artery นะคะ อ่ะ อันนี้ anterior tibial นะคะ อันนี้ femoral นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูแขนก่อน แขนก็ไม่ยากใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่านะคะผ่านตรงไหนคะ ผ่านตรงรักแร้เปลี่ยนชื่อเป็น axillary เปลี่ยนต้นแขนเป็น brachial นะคะ ก็จะเป็นอะไรคะ ulnar radial นะคะมันจะมี profunda ทะลุไปด้านหลังอยู่อันหนึ่งนะคะผมอันนี้ไม่ใช่นะคะ นี่เป็น circumflex ไม่ใช่นะคะ มันจะมีเส้นหนึ่งที่ทะลุไปด้านหลัง นะคะอาจจะเป็นเส้นนี้นะคะ มองไม่เห็นนะ profunda ต้องไปดูโมเดลแขนใช่ไหมคะ profunda ทะลุไปด้านหลังนะคะ facial artery มีอะไรอีกไหม เส้นเลือดดำ เส้นเลือดดำเนาะ เส้นเลือดดำนะคะ จะไม่เหมือนกับของ artery นะคะ ก็มีเส้นเลือดดำใหญ่จะมี 2 เส้นคือ superior กับ inferior vena cava จริงๆ เส้นเลือดดำต้องไหลเข้ากลับเข้าสู่หัวใจ แต่ให้มันคล้ายกันเพราะว่าเส้นเลือดดำเนี่ยจะมี 2 ส่วน ส่วนที่เป็น superficial กับ deep deep เนี่ยมันชื่อเหมือน artery เลยนะคะ superficial มันจะมีชื่อที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ถ้าเกิดว่านะคะมันขึ้น superior vena cava เนี่ยมันจะมี 2 แขนงแตกออกมานะคะสองแขนงนี้คือซุปเออเป็นอะไรคะ brachiocephalic trunk มันจะมีสองข้างซ้ายขวา แต่ artery มีเส้นเดียวข้างขวาชอบออกข้อสอบระวังให้ดีนะคะ brachiocephalic จะแตก 3 เส้น นะคะ external jugular vein นะคะ internal jugular vein external เนี่ยจะพาดอยู่บน sternocleidomastoid ชี้ อันนี้คือ external jugular vein อันนี้คือ external jugular vein แต่สำหรับโมเดลที่เป็นครึ่งหัว จะเหลือแต่ตอ ระวังให้ดี ไปเก็บเรียบร้อย นะคะ ทวนให้ทวนให้เดี๋ยวมา เกิดความผิดพลาดทางเทคนิค อ่ะ ดูนะคะ อันนี้คือ external jugular vein นะตอนเนี้ย ว่า external sternocleidomastoid หลุดไปแล้วนะคะเกือบโดนไปแล้วใช่ไหม internal jugular vein จะวิ่งคู่กับ common carotid artery เสมอ เส้นนี้คือ internal jugular vein เส้นใหญ่เนี่ยนะคะคู่กับ common carotid อย่ามั่วนะคะ อันนี้อะไร cephalic vein ตอบแค่นี้ก็ตอบได้นะเพราะมันพาด deltoid เอาไปเก็บ นะคะ อันนี้คือ X แต่โมเดลมันจะทำไม่ได้ แล้วโมเดลทำนี้เป็น external jugular รู้ได้ไง มีแขนงที่ใบหน้า internal jugular ไม่มีแขนงที่ใบหน้าเพราะรับมาจากศีรษะนะคะศีรสมองนะคะ อันนี้คือ facial vein เหมือนกัน superficial vein temporal superficial temporal vein occipital vein เหมือนกันเด้ ทีนี้ตรงแขนเหมือนเดิมนะคะ แตก external jugular vein internal jugular vein แล้วก็ที่ผ่านมาตรงนี้ก็จะเป็นอะไรคะ subclavian vein ตรงนี้เป็น axillary vein นะคะ เออ ตรงนี้ <laughs> subclavian vein นะคะ axillary vein แล้วก็เป็น brachial vein ถ้าอยู่ลึกๆ ทีนี้มันจะมีตื้นอยู่ 2 เส้นนะคะ ถ้าไปทางนิ้วโป้งเส้นนี้พาด deltoid มานะคะ ถ้าเห็นพาด deltoid เมื่อกี้นิดเดียว ถ้าก็ติดต้องตอบว่า cephalic vein เป็นตื้นๆนะคะอันนี้ให้น้ำเกลือได้นะ เส้นนี้ เส้นนี้คือ cephalic vein มันโค้งมาอย่างนี้นะคะ ไม่ใช่เส้นตรงนี้นะ มานี่ นี่ นี่ cephalic basilic ก็อยู่ทางนิ้วก้อยนี่ ยาวมานี่นะคะให้น้ำเกลือได้ เส้นนี้พาดระหว่าง cephalic กับ basilic คือ median cubital vein อันนี้ให้บริจาคเลือดใช่ป่ะนะคะ เพราะว่าพอให้เลือดเสร็จมันพับอย่างนี้เก็บ พับอย่างนี้ใช่ไหมคะ เลือดก็หยุดไหลง่ายนะคะ อ่ะที่ขานะคะ ดูที่ขาจริงๆ ดูนี่ก็ได้อ่ะ inferior vena cava ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็น inferior vena cava ทะลุ diaphragm ที่ T12 เหมือนกันนะคะแตกระดับ L4 เหมือนกันนะคะ inferior vena cava ที่อยู่ในช่องท้องเนี่ยนะคะ มันก็จะมี splenic vein มี hepatic vein เส้นนี้ hepatic vein อ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง มันจะมี superior mesenteric vein นะ inferior mesenteric vein นะคะ superior inferior เส้นไหนไม่รู้เพราะมันทำไม่ดีนะ ไม่ชัด superior กับ inferior mesenteric vein ก็รับมาจากการเลี้ยงลำไส้กระเพาะกระเพาะอะไรก็แล้วแต่ เลี้ยงมาเสร็จทุกอย่างมันจะเข้าเส้นสีม่วงๆอันนี้ก่อนเข้าตับ อันนี้คือ hepatic portal vein hepatic portal vein ก็จะเอาทุกอย่างนะคะคือตอนนี้เลือดเรามีสีดำเขาเลี้ยงผนังลำไส้ แต่มันดูดซึมเอาสารอาหารมาด้วย งั้นมันจะมีเลือดเป็นสีคล้ำๆเพราะขาดออกซิเจนใช้ไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็มีสารอาหารสูงเข้าไปในตับทำลายสารพิษก่อน แล้วค่อยกลับมาทาง hepatic vein เข้า inferior vena cava ว่าเรากินทุกอย่างจะผ่านเส้นนี้ก่อนนะคะจากลำไส้เราดูดซึมเสร็จแล้วผ่านผนังเสร็จแล้วก็เข้าเส้นนี้แล้วเข้าไปตับทำลายสารพิษกลับมาทาง hepatic vein เข้า inferior vena cava เสร็จแล้วนะคะ จะเหมือนเดิมใช่ไหมคะ IVC ก็จะมีอะไรคะ มันก็จะมี gonadal vein เหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ได้ทำไว้นะ inferior vena cava ก็แตก L4 นะคะ เป็น common iliac vein แตก L5 เป็น in กับ external iliac vein เหมือนกันนะผ่านขานี่ก็เป็น femoral vein เหมือนกันนะคะ แต่จะมีอีก 2 เส้นนะคะ ที่อยู่ตื้นๆที่ขาคือ great saphenous vein คือเส้นนี้อยู่ทางนิ้วโป้งยาวนี้เลย เส้นนี้คือ small saphenous vein นะคะแล้วคือจะมีแค่นี้มั้งทั้งตัว ถ้าไล่ได้อย่างนี้ทั้งตัวก็สบายแล้วนะคะ อ่ะไปท่องซะ เดี๋ยวจะสอบใช่ไหม
มอง